สวัสดีจ้า หนูเจ๊อันดาแห่งบ้านคลีกลิ้ง หนูบ่ถนัดเรียน หนูบ่ถนัดเล่น แต่ถนัดเฮ็ดแนวกิน และนี่คือทีมงานแก๊งนางฟ้า นี่คือเจ๊จูน ผู้ปรุงกับข้าวแซ่บที่สุดในหมู่บ้าน นี่เจ๊น้อย เรื่องหาแนวกินขอให้บอก นางอันนี้เก่งคัก และขาดบ่ได้คือเจ๊ดำ มือชิมลิ้นพิฆาต แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ปากมันว่า เวลาว่างของพวกหนูก็คือเลาะท่งหาแนวมาเฮ็ดกิน นี่บ่าวแต้ม หลานป้าแดง ผู้บ่าวสุดหล่อมาจากกรุงเทพฯ มาเที่ยวงานบุญข้าวจี่บ้านเฮา หล่อคัก
อีกไม่กี่วันเราก็จะกลับกรุงเทพฯ แล้ว นอกจากข้าวจี่ มีอะไรอร่อยๆ กว่านี้ไหม
มีอีกหลาย แต่เรื่องแนวกินต้องยกให้แก๊งนางฟ้าเท่านั้น
แล้วใครคือแก๊งนางฟ้า
เดี๋ยวเฮาสิพาไปฮู้จัก
ตามมา ตามมา พุ้นเด้พุ้น
มึง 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 ผู้บ่าวมา ผู้บ่าวมา อี ผู้บ่าว ผู้บ่าว มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า
นี่ล่ะซุมแก๊งนางฟ้า
เราขอนั่งกินด้วยได้ไหม
ได้จ้า มามา นี่เจ๊อันดา ผู้เฮ็ดแนวกินแซ่บที่สุดในบ้านคลีกลิ้ง
เราชื่อแต้มนะ
หมู่เฮามันอยากกินหยังเด็ดๆ แซ่บ
ๆ ฉันจ้า แซ่บสุดในบ้านคลีกลิ้ง
โอ้ย หมายถึงกับข้าว
แล้วเธออยากกินอาหารแนวใดล่ะ
แนวใดวะซ่า ต้องแนวไหน เว้ากับผู้บ่าวกรุงเทพฯ ต้องเว้าแบบชัดๆ เหมือนตัวเธอเว้ย
เราอยากกินอะไรที่คนที่นี่เขากินกัน
เธอสิไหวบ่ล่ะ แต่ว่าพวกฉันหากินอยู่ตามทุ่งตามท่าเด้ เธอสิไหวบ่ล่ะ
ไหวแน่นอน
งั้นปะ ลุกๆ และภารกิจของพวกหนูนั่นก็คือเฮ็ดเมนูสุดพิเศษ เพื่อมัดใจผู้บ่าวกรุงเทพฯ รับรองเธอต้องติดใจ
ตัวใหญ่มาก มาแล้วจ้า กับข้าวร้อนๆ โอ้ย
อู้ น่ากินมาก
มาที่ฉันนะจ๊ะ
โอ้ย หมายถึงแนวกิน มาแล้ว มาแล้ว นี่เมนูพิเศษ ต้มเปรตปลาไหล ฉันทำเพื่อนายโดยเฉพาะเลยนะ
เฮ้ย ของมักกู
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือต้มเปรตปลาไหล อาหารพื้นถิ่นที่คนที่นี่ชอบกิน เป็นการนำปลาไหลมาต้มใส่สมุนไพรท้องถิ่น ได้แก่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกสด ใบมะขามอ่อน แล้วปรุงรส เราทำมันด้วยใจเพื่อให้นายได้ลองกินเลยนะ
โอ๊ย สู เซาแหน่ พาแต่หวานกันอยู่หั่นละ กูหิวข้าวแล้วฮู้บ่ มา มา สูมากิน มากิน ของแซ่บๆ เด้มื้อนี้ ตำบักหุ่งสูตรฉันเอง
สุดท้ายแล้วฉันก็บ่ฮู้ดอกว่าผู้บ่าวกรุงเทพฯ สิมักแนวกินบ้านเฮาบ่ แต่ฉันก็ได้แต่หวังว่าพวกฉันสิได้เป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆ ของเขาเจ้า
ผมเพิ่งรู้ว่าอาหารไม่จำเป็นต้องแพงก็อร่อยได้ แถมหาง่ายในรอบตัวเรา ชีวิตของเพื่อนที่นี่ เขาดูมีความสุขกับเรื่องง่ายๆ รอบตัว
แม่ครับ ผมจะได้กลับมาที่นี่อีกไหม